สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง ที เอ็น เค ยี่สิบแปด Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA San Andreas นะครับ ครับ หลังจากที่เราแยกทางกับคาตาน่าเมื่อ part ที่แล้วนะครับ เราก็ไม่มีอะไรทำนะครับ อันนี้เราก็จะมาหาตังค์นะครับ โดยการที่ให้ซีซ่าพามาแข่งรถนะครับ
Hey, I've been waiting forever, man.
ครับ ซีเจ ก็ คือรอ
Where the hell you been?
คนแข่งนะฮะ ซีซ่าก็บอกว่า
Sorry, Holmes. I had no idea when the race would be.
ผมไม่รู้ เวลาหรอกแต่ถ้าถึงเวลา
Right. You just happen to show up five minutes after everybody else, huh?
เลือดในตัว มันจะพุ่งพล่านนะครับ
When the gasoline runs through your vein like the burning passion,
ประมาณว่า คือซี เจ ไม่รู้เวลา
you know when it's time to race.
นะครับ โอเค ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะมาพร้อมแล้ว
I think you're getting high on that country air, man.
Hey, C J, look.
ครับ อันนี้ก็จะมีตัว ละครตัวใหม่นะครับ
You haven't been to one of our meets before.
ชื่อว่าบูซี่นะ ครับ
Where are you from, friend?
บูซี่ ก็จะเป็นเหมือน
I'm from Grove Street Families, Los Santos.
ว่า มาเฟียในเมืองนี้ นะครับแล้วก็เขามาท้า
What's happening?
Relax. This isn't a parade, pal.
ให้ ซี เจแข่งรถด้วย นะครับ
But you know, we gotta be careful.
ครับจริงๆแล้ว
Wootsie Moo.
บูซี่คนนี้คือ
But my friends call me Woozie.
เขา ค่อนข้างพิการด้านสายตานะครับ
How you doing?
ไม่สามารถมองเห็นนะครับ อันนี้เขาก็ขอ
C J,
ซี เจ จับมือนะ
Carl Johnson.
ซีเจ ก็ไม่จับนะฮะ โอเค ก็คือบูซี่เขาบอ
Listen, out here we like to race for cash or pink slips.
กว่า กติกาในการแข่งรถครั้งนี้ก็ คือถ้าใครแพ้จะต้องเสียรถ
Racer's choice.
นะครับ
Get your car started. We're about to go. Good luck, Carl Johnson.
There's something real strange about that dude.
ซี เจ ก็บอกว่าไอ้ บ้านั่นมันพูดจริงเห รอ
Be careful, C J.
ซีซ่าก็บอกว่าใช่นะครับ
Sure.
ซี เจ ก็โอเคนะ เพราะว่าอยากได้รถเหมือนกันนะครับ ภารกิจนี้เราก็ไม่ยากนะครับ เราก็แค่ขับรถประคองรถอย่าให้เกิดอุบัติเหตุ อย่าให้คว่ำ อย่าให้ตกน้ำครับ เพราะว่าทางค่อนข้างไกลอยู่ เอา เอาการเหมือนกันนะครับ ก็คือเพื่อนๆก็ขับรถให้อยู่ในเลนของเรานะครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ไม่ ไม่จำเป็นต้องขับเร็วมากนะฮะ เราก็ขับไปได้เลยครับ ไม่งั้นอาจจะพลาดตกน้ำ คือผมนี่แข่งหลายรอบกว่าจะผ่านมาได้นะครับ ระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ เพื่อนๆ เมื่อมาถึงตรงนี้ให้ค่อยๆนะครับ ไม่งั้นอาจจะเหิน อาจจะไม่ตรงได้นะฮะ แล้วก็อาจจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นเหมือนว่าทำให้พวก พวกบูซี่นั้นแซงไปได้นะฮะ อันนี้เราก็ค่อยๆขับไปเรื่อยๆนะฮะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เราก็ชนะนะครับ เป็นได้อันดับหนึ่งนะครับ พอเราแข่งเสร็จแล้วนะครับ บูซี่ก็จะเดินมาหา
Yeah!
ซี เจ นะครับ บอกว่าเอ้ย
You drive with style, Carl Johnson.
นายเก่งมากเลย แล้วบูซี่ ก็เอาเงิน
And I never mind losing to a guy who's willing to push himself right to the edge.
ให้นะครับ นายขับรถได้ดีมาก เลย
As for me,
บูซี่ ยอมรับเลยนะครับ
I'm a man who honors his bet.
แล้วบูซี่ก็บอ กว่า
Well, you learn pretty fast with the police on your ass.
ถ้านายไปที่ เมือง ซัตเฟียโรก็โทรหา
Listen,
ฉันได้ตลอด
it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because
เวลาเลยนะ ถ้ามีอะไรก็สามารถติดต่อหาฉันได้เลย
for some reason the local police don't appreciate our noble sport.
เอาไว้ เราคงจะได้ร่วมงานกันนะ
Yeah, thanks for the advice.
ที เจ ก็บอกว่าโอเคนะครับ
Okay, I gotta go.
บูซี่ ก็
Uh, you know what? If you ever find yourself in San Fierro,
ควัก น้ำบัตรให้ซี เจนะครับบอกว่าอัน นี้
give me a call.
สามารถโทรหาฉันได้ ตลอดเวลาถ้านายไปเมืองซัตเฟโรนะครับ
Maybe we can do a little business together.
Yeah, I might just do that.
เดี๋ยวฉันจะให้งานทำ
I guess that's our wake-up call.
ถ้านายอยาก สนใจนายก็ไป เจอกับฉันได้
Nice meeting you.
เอาไว้เจอกัน มาต่อที่ภารกิจต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้รถมาแล้วนะฮะ อันนี้เราก็จะได้เจอกับแฟนของคาทาริน่านะครับ เป็นแฟนใหม่ของคาทาริน่านะครับ อันนี้ก็คือคาทาริน่าได้หยิบไม้ลงมาด้วยนะครับ เหมือนจะเดินมาทำร้าย
Damn.
Pig!
รถ ซี เจ นะฮะ
What? What I do now?
คาทาริน่าก็ถือแฉลง
Oh,
มานะครับ
so this is where you've been, eh?
แล้ว ก็ว่าซี เจ ว่า นาย เอาแต่ส่งหลงไหล
This is how you repay my tenderness?
รถ หลงไหลในส่วนโค้งของรถ
You prefer the curves of some car to those of a real woman?
มากกว่า สนใจฉัน ฉันถึงได้ทิ้ง นายไปไง
Look, Catalina, you called it off, remember?
ซี เจ ก็พูดว่า ก็ คุณบอกว่าเราก็
Just business.
เป็นได้แค่
What kind of a man are you?
หุ้นส่วนกันไงคุณจะต้องการอะไรอีก
When I say just business, I mean that I love you!
ครับอันนี้คาทาริ น่าก็ทำร้ายรถของ
When I say I no interested no more, I mean that I long
ซี เจ นะ ครับ
Wait!
for you! And when I say that I miss you!
Hey, this my... Wait, Catalina, wait! Leave my car alone. I did this for us. For...
Carl,
ครับ แล้วอันนี้คาทา ริน่าก็อวดแฟนใหม่ของเขานะ
this is my new man.
ครับเขาก็บอกว่า
Are you jealous?
ซีเจ นาย คงหึงมากเลย
Are you going to fight for me?
สินะ ซี เจ ก็บอกจะบ้าหรือ
Ah?
Nah, nah, I, I could take rejection.
ไง
You are jealous and a coward.
คาทาริ น่ามาบอกก็เลยบอกว่า
Now let's race!
งั้นนายกับแฟนฉันอะมาแข่งรถกัน ผู้ชนะจะได้ตัวฉันไปครอบครอง
Crazy bitch.
ซี เจ ก็บอกจะบ้าเหรอ ผมไม่เอาหรอก คือ ซี เจ ก็อันนี้รถนะครับ แต่ก็คาทาริน่าก็คือเสนอข้อเสนอมาก็คือถ้าใครชนะก็จะได้รถไปนะครับ ซี เจ ก็เลยยอมนะครับ เพราะว่าอยากได้รถนะครับ ถ้าภารกิจนี้เราก็ขับรถเหมือนเดิมนะครับ
What terrible
ประคองรถเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือเราจะต้องชนะเป็นที่หนึ่งนะครับ ไม่งั้นเราก็อาจจะเสียรถนะครับ อันนี้รถของพวกคอมก็ค่อนข้างแรงนะฮะ ครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็ขับรถจนชนะแล้วนะครับ จนได้อันดับหนึ่งเลยนะครับหลังจากเราชนะก็มารับรางวัลที่คาทาริน่านะครับ คาทาริ น่าก็โวยวายเลยนะครับเหมือนจะไม่ยอมนะครับ
You had the unfair advantage!
Being a better driver ain't no unfair advantage.
ว่า ซี เจ ว่านายนี่ เล่นลูกไม้จังเลย นะ
You think you're clever,
ฉันน่ะไม่
but it is you who is missing the point.
ยอมแพ้นายหรอก คาทาริน่า ก็บอกว่ารถคันนี้
Not only was he racing,
เป็นของแฟนฉัน
but he was satisfied.
และฉันก็จะไปจากเมืองนี้
Fully.
แต่สุดท้ายแล้วคาทาริน่าก็ต้องยอมนะครับ
What are you gonna say about that?
เพราะว่าเป็นคนแข่งแพ้
Hmm.
นะครับ
The advantage of a stick shift, I guess. Cash or pink slip.
คาทาริน่าก็เลยบอกว่า งั้นเอานาย นายเอา โฉนดนี้ไปได้ไหม
There you go.
แทนรถฉัน
Goodbye, Mister Johnson. I will not be missing you.
โฉนด นี้ก็จะอยู่ที่เมืองซันเฟโรนะครับ ซี เจก็คือต้องยอมรับนะครับ
Hey, wait a minute, bitch.
เพราะ ว่า
What is this shit?
เขาไม่ให้ รถนะฮะซี
The deed to a garage in San Fierro.
เจ เลยต้องยอมรับ
My lover needs his car so we can go to Liberty City.
โฉนด ที่ดินที่ เป็นอู่นะฮะเป็นอู่ของคาทาริน่านะ ครับ ที่เมืองซานเฟโรนะครับ
Liberty City?
อันนี้ก็จะเป็นเมืองต่อไปที่เราจะต้องไปนะครับ
Yeah, whatever. Have a good time.
Okay.
Go. I ain't gonna miss you.
ครับก่อนไป
Goodbye!
คาทาริน่าก็บอกว่า แล้วฉันจะคิดถึงนาย Goodbye อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจนี้นะครับ ครับ ไปต่อที่ภารกิจต่อไปเลยนะครับ
What's happening?
Hey, Carl, dude.
ภารกิจต่อไปเทพทูก็ โทรมานะครับ
Now I got the little mau mau you're after.
เอ้ ยไม่ใช่ เดอะทูก็ โทรมานะครับบอกว่าให้
But be careful, man.
ซีเจ
People are listening to us.
ไปหาเขานะ ฮะ
I got a little green village up in the hills.
ภารกิจนี้ก็คือเราจะต้องไปรับภารกิจต่อกับ
Come and get it.
เดอะทู นะ ครับ
Whoa, man, I don't know you. I don't know you.
โอเค เราไปหาเดอะทูกัน เลย
Prank caller, prank.
ครับ อันนี้เราก็ขนของมาที่ไร่เดอะทูแล้วนะครับ ตอนนี้เดอะทูก็กำลังเล่นโยคะอยู่นะครับ
Peace. I've got everything you need, lone traveler.
กำลังเล่น ท่ายากเลยนะครับ เดอะทูก็บอกกับ ซี เจว่าฉันน่ะมีงานให้นายทำ
It's in the mothership. Back there.
ซี เจก็บอกงานอะไรอ่ะ
Thanks, man. Look, here go your paper.
เดอะทูก็บอกว่างานของฉันน่ะอยู่ในรถตู้ไงให้ให้
Ah, the karmic circle closes.
ซี เจไปดูนะครับ
All is as it should be. Back to the egg.
อันนี้ก็จะมีพวกสมุนไพรอยู่เต็มรถเลยนะครับ ซี เจ ก็บอกว่าจะให้ฉันไปส่งสมุนไพรพวกนี้ที่ไหน เดอะทูก็บอ กว่า
Damn, man, there must be two tons of that stuff back there.
จะให้ ไปส่งที่เมือง ซันเฟโรนะครับ ก็คือจะเป็นภารกิจย้ายเมืองของ ซี เจ นะครับ พอ ซี เจกับ
Rama.
เดอะ ทูกำลังโม้กันอยู่นะครับ
What the fuck's that noise?
ก็มีเสียง
Hey, that sound like a chopper.
ตำรวจมานะครับ
Oh, man, narcs, you fucking rat.
เดอะทูก็บอ กว่าพระเจ้า ช่วย ไอเทมเป็นดีมาเล่นฉันแล้ว
Dude, don't put that on me. You the one deal with Tenpenny.
เดอะทูก็ คือไปเอาปืนไฟนะครับ
What's all this?
โอ้ แล้วก็ให้ ซี เจ นะ ครับ ไปช่วยเผา
Calm, brother. Panic paves the way to bad karma.
สมุนไพรหลัง ไร่ของ เดอะทู นะครับ เพราะว่า เดอะ ทูนั้นปลูกสมุนไพรไว้เต็มไร่เลยนะครับ
We gotta torch those fields. I only hope Kaya can forgive us.
อันนี้ภารกิจนี้เราก็จะต้องไปทำลายสมุนไพรที่ เดอะทู ปลูกไว้นะครับ ภารกิจนี้ก็ง่ายๆนะครับ เราก็ยิงปืนไฟได้เลยนะครับ ยิงเผาให้หมดนะครับ ตามจุดสีแดงๆในมินิแมปนะฮะอันนี้ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือผมใช้ปืนไฟหมดนะฮะ อันนี้ผมเลยจะใช้ระเบิด ใช้ระเบิดมือแทนนะครับ จริงๆแล้วมันมีปืนไฟให้เราไปเก็บได้นะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจนะครับ ผมก็เลยใช้ระเบิดเลยนะฮะ เพื่อความไวนะครับ โอเค จะหมดแล้ว เหลืออีกกองนะฮะโอเค แล้วตอนนี้เราก็ไปหาวิ่งไปหาเดอะทูเลยครับ อันนี้เราก็เผาจนหมดแล้ว เดอะทูก็นั่งรอตากแอร์อยู่ในรถนะฮะ หลอกให้เราไปเผาอยู่นะฮะ นี่ครับ มีปืนไฟอยู่ จริงๆเรามาเก็บก็ได้นะครับ อันนี้เหมือนจะมี เฮลิคอปเตอร์อยู่นะครับ
We got a chopper on our tail.
เดอะทูก็บอกว่า
We'll never shake 'em now.
ให้ซีเจ อ่ะ
Hold on.
ไปเอาของ เล่นของเดอะทูมา
I got a little something back here I was saving for a rainy day.
จัดการเฮลิคอปเตอร์นะ ครับ ที่อยู่ที่หลังรถนะครับ เราก็เดินไปเอานะฮะ
Holy motherfucker. Where'd you get that?
Found it in a bale of tie sticks.
โอ้ ซี เจ บอก โอ้ของเล่น
Shame, really.
วันนี้ มันไม่น่าจะใช่
I was gonna make it into a lamp.
ของเล่นนะฮะอันนี้ของใหญ่เลยนะฮะ ภารกิจนี้ก็คือเราจะต้องใช้ปืนหัวปีเนี่ยฮะ ปืนบอมเนี่ยยิงเครื่องบินให้ตกนะครับ อันนี้เราต้องเล็งดีๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ล็อกเป้าออโต้นะครับ ต้องยิงให้ตกนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ โดนไหมเนี่ย โอเค โดนละ อันนี้เราก็วิ่งไปหาเดอะทูเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ ที่เมืองซาเฟียโรนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ